วิธีการเปลี่ยนเสียงโทรเข้าของ Line นะคะ เวลาที่มีคนโทรมาหาเราใน Line จะมีเสียงเพลงดังขึ้นนะคะ เราสามารถทำการเปลี่ยนเสียงเพลงใหม่ได้เลย โดยในคลิปนี้จะบอกวิธีการเปลี่ยนเพลงค่ะ วิธีการให้กดเปิดเข้าไปในแอป Line เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วให้ไปที่มุมซ้ายมือด้านล่างสุดจะมีรูปบ้านที่เขียนว่าหน้าหลัก กดตรงนั้นเลยค่ะ จากนั้นให้ไปที่มุมขวามือด้านบนสุดจะมีรูปฟันเฟือง กดตรงรูปฟันเฟืองค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เลื่อนลงไปข้างล่าง เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ หาให้เจอคำว่าโทร กดตรงคำว่าโทรค่ะ ที่ตรงหน้านี้ให้เราเลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ หาให้เจอคำว่าเสียงเรียกเข้าอยู่ตรงนี้นะคะ กดตรงเสียงเรียกเข้าค่ะ พอเข้ามาแล้วให้กดตรงคำว่าเสียงเรียกเข้าเริ่มต้น ที่ตรงหน้านี้นะคะ จะมีเพลงให้เราเลือก เรากดลงไปตรงเพลงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะจะมีเสียงนะ เราก็ลองเปลี่ยนเพลงที่เราต้องการได้เลย เราต้องการเพลงไหนให้จิ้มลงไปที่ตรงเพลงนั้น เดี๋ยวในคลิปจะกดเลือกเพลงนี้นะคะ จะจิ้มลงไปตรงนี้ พอเราได้เพลงแล้วนะคะ ให้กดตกลงเลยค่ะ พอกดเลือกเพลงได้แล้วจะเห็นว่าชื่อเพลงที่เราเลือกเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็มาแสดงอยู่ตรงเสียงเรียกเข้าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ในคลิปก็ได้ทำการตั้งค่าเปลี่ยนเสียงโทรเข้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเวลาที่มีเพื่อนของเราโทรมานะคะ เสียงเรียกเข้าตอนที่เพื่อนโทรมาหาเราในไลน์ก็จะกลายเป็นเสียงใหม่ที่เราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ